เคลงมาตรงนี้
แต่ฉันก็รู้หัวใจ
ลงมาข้างล่างชั้นเดียวกับที่เนสอยู่
ของฉัน
คุกเข่าเหมือนท่าขอแต่งงาน
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า
อยากทำอะไรทำ
ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้
ชวนเขานั่งข้างๆ
ตลอดไป
นั่งบนขั้นบันได นั่งทั้งคู่นั่งบนขั้นบันได
เมื่อมีบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้
นอนตักเนส นอนตักเนส
ฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ
หลับตาร้อง
รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า
ลุกขึ้นมาเลยเล่นพาเขาวิ่งเล่นพาเขาวิ่งเล่น
ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา
พาเขาวิ่งเล่น
เข้ามากล้ำกลายแรงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี
จับหมุนเลยจับหมุน ให้เขาเป็นเจ้าหญิง้น้อยๆให้เขาเป็นเจ้าหญิงน้อยๆ
ตลอดไป
กอดเลย ร้องต่อร้องต่อ
ร้อง
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ
โลกนี้มีแค่เราสองคน
โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจ
ลูบหัว
ฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว
มองหน้าเขา
จะไม่มีความเหงา
นี่คือคำปฏิญาณ
เข้ามากล้ำกลาย
สัญญากับเขาเขาจะไม่มีวันเหงา
เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
ดีเบา
สัญญาจะดูแลเธอจากนี้
เบาๆที่สุดให้กระซิบข้างหู
ตลอด
ตลอดไป
ไป
โอเค
แต่งเลยจ้า
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ขาดน้ำตาเหรอคะ
ไม่ใช่มันแบบพอ ไอ้ผู้ชิงใครหรือเปล่าได้ยินไหมคะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
โอเคโอเค
ดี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 
เคเห็นไหมลูกคือพอแค่เคเล่าเรื่องอะค่ะเคอาการหน้าเบี้ยวของเคหายไปทันที